สวัสดีครับ สวัสดีปี้น้องจาวเหนือ แล้วก็สวัสดีปี้น้องภาคอื่นอื่นตวยเน้อครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อผลไม้เป็นภาษาเหนือ สำเนียงของจังหวัดเจียงฮายตวยกันเน้อครับ วันนี้มีผลไม้อิหยังพ่อง เดี๋ยวเราไปฝึกอู้พร้อมพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลย บักก๊วยเตด หรือ มะละกอ กล้วยไต้ หรือ กล้วยน้ำว้า บะโอ หรือ ส้มโอ มะนอแน่ หรือ น้อยหน่า มะมุด หรือ ละมุด บะตัน หรือ พุทรา บะตืน หรือ กระท้อน บะผาง หรือ มะปราง บะมั่น หรือ ฝรั่ง บะหนุน หรือ ขนุน บะป้าว หรือ มะพร้าว บะเต้า หรือ แตงโม บะม่วง หรือ มะม่วง บะขาม หรือ มะขาม บะแตงลาย หรือ แตงไทย บะเกี๋ยง หรือ ลูกหว้า บะขนัด หรือ สับปะรด บะตากบ หรือ ตะขบ มันแก้วระแวก หรือ มันแกว บะเดือย หรือ ลูกเดือย มันแก๋ว หรือ มันเทศ บะโคกโลก หรือ กระทกรก บะแตงสา หรือ สุคนธรส บะไฟ หรือ มะไฟ บะเฟือง หรือ มะเฟือง บะหลอด หรือ มะหลอด ส้มเขียวหวาน หรือ ส้มเกลี้ยง มะเคาะ หรือ ตะคร้อ มะก้าย หรือ คอแลน บะแฟน หรือ มะแฟน และนี่ก็คือ สามสิบ ชื่อผลไม้ทางภาษาเหนือ หากมีข้อบกพร่องประการใด ก็ขอสุมาอภัยด้วยนะครับพี่น้อง หากมีจื่อฮ้องแตกต่างไปจากนี้ ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้ คอมเมนต์มาอู้ด้วยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ พี่น้องครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันตัวเน้อครับ เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ